สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แอร์ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
สดชื่นคึกคักนะ
คือครับ
ใกล้จะสิ้นปี ค่อยมีความหวังใหม่หน่อย อะไรดีๆคงจะเกิดขึ้นบ้าง
อ่า
ต่างจากปีที่ผ่านมา
อย่าเพิ่งสิอย่าเพิ่งอวยพรยังไม่ถึงขนาดสิ้นปีทีเดียว
เออเหรอเผื่อไว้ไม่ได้หรือไงท่อพฤศจิกาจามอีกทีเดียวก็ธันวามกราไปแล้ว
มันทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้ มันเผลอแป๊บนี้ไอตัวไวรัสตัวโควิดก็ยังไม่จากลา
เออฮะ นั่นน่ะสิแต่ว่าก็มีข่าวดีหน่อยๆใช่ไหมจริงหรือเท็จยังไม่รู้ที่ว่าพบวัคซีนอะไรต่ออะไรขึ้นมามีความหวังโอ้โหหุ้นขึ้นพรวดพราดเลยเนอะแค่บอก
ใช่ไหม นะ เหรอ วัคซีน
แค่คิดว่าน่าจะใช่เนี่ยนะ
วัคซีนเป็นเรื่องของทั้งโลกเลยนะ
ใช่
แล้วก็มีคนเขาพูดไงเขาบอกว่าวัคซีนเนี่ยมันมีคนเขียนไว้นะบอกว่า
ค่ะ
ฝรั่งมันบอกว่าวัคซีนเนี่ยควรจะเอาไปทดลองกับนักการเมืองไง
ฮะเหรอจริงเหรอ
อ่า
ไม่ต้องใช้หนูแล้วนะ
ไม่ใช่ใช้ดีดีสุดเขาบอกว่าควรจะทดลองกับนักการเมือง
ค่ะ
เพราะถ้าเกิดว่าวัคซีนมันได้ผลมัน work เขาก็บอกว่านั่นแสดงว่าเป็นวัคซีนที่มันมีความปลอดภัย
work เออ อ๋อ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้ว่าปลอดภัยคือตัววัคซีนแต่ถ้าเกิดเอาไปทดลองกับนักการเมืองแล้วปรากฏว่ามันไม่ work
ค่ะ
ประเทศชาติก็จะมีความปลอดภัยแทนถูกไหมครับ
อ๋อ
นะอันนี้ก็เป็น
เข้าใจละ
ฮะ
เข้าใจขอบคุณมากเลยเออขอบคุณมากเลยกำลังใจจากชายนิรนาม
อันนี้ก็เป็นความหวังนะ
<laughs> อ้าวแต่อาจารย์ขา
นะ
เรา
ไวรัลมันเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เออเราเริ่มจากไวรัลจะเตรียมอะไรมาบ้างให้มันมีความหวังหน่อย
เอางี้มันทันสมัยเลยนะทันสมัยหน่อย
จ้ะ
ธรรมดาบ้านเราเราจะมีหุ่นไล่กาใช่ไหม
โอ้ยนั่นเป็นเขาเรียกวัฒนธรรมทางความคิดยาวนานมานะ
เออ ใช่ไหมเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านถูกไหมให้ให้อีกามันกลัวใช่ไหม
ถูก เอาเสื้อมาแขวนบนฟางข้าว
เอาเสื้อมาแขวนบนฟางข้าวใช่ไหม
กระพึบกระพึบตามลมไป
แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่นิวซีแลนด์
ฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่นิวซีแลนด์
เอาความคิดนี้ไปเหรอ
เขาเขาใช้หุ่นยนต์เฝ้าไร่
อ๋อ
หุ่นยนต์เฝ้าไร่หุ่นยนต์นี่ก็ทำหน้าที่แทนหมดเลยก็คือเนี่ยเห็นไหมฮะเอาไปเฝ้าไร่เอาไปเลี้ยงแกะด้วยซ้ำไป
โอ้ยนั่นเดินเตาะแตะเตาะแตะมาเลยโอ้ยอย่างน้อยก็ต้องใช้หุ่นนั่นแหละ
อ่าแทนคนเลยแทนแรงงานคนเลยเนี่ยฮะ
เออเขาก็ใช้หุ่นของเราก็หุ่นมาก่อนนะ
อ่าใช่
อ๋อนี่เขาเรียนแบบเราเอาไปใช้หุ่น
แต่เขาเป็นหุ่นยนต์เห็นไหมฮะอ่า
หุ่นยนต์
แล้วที่สำคัญคือมันไปแทนแรงงานคนได้เลย เห็นไหมดูสิเนี่ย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 กระดึบกระดึบกระดึบเออเออเห็นไหม
อุ้ย กระดึบกระดึบไปในนาเนี่ยนะ ในในไร่ในสวนเอาไปทำอะไร
แล้ว เอาไปนี่ไงจัดการดูแลได้หมดไอ้พวกเพราะที่นิวซีแลนด์เนี่ยมันจะมีประชากรแกะเยอะมากเขาต้องดูแลแกะไง
อ๋อเอาไปดูแลแก
บ้านเราสมัยก่อนเรามีเด็กเลี้ยงแกะ แล้วที่มันไปพูดโกหกทำให้ชาวบ้านแตกตื่นกันเนี่ยนะแต่นี่เป็นหุ่นยนต์เลี้ยงแกะดูที่มันต้อนแกะเห็นไหมฮะ
ใช่ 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 โอ้
ฮะ
แกะก็พลอยกลัวพลอยเชื่อไปด้วยเอา
อ่าเห็นไหมดูสิใช่ไหมฮะ
พอกันเลย
ก็เป็นความทันสมัยไงเป็นยุคใหม่แล้วก็
ทันสมัย
น่าจะมีคนที่ control หรือควบคุมหุ่นยนต์อยู่ที่ไหนสักที่เนี่ยถูกไหมฮะ
เอามาฝากไว้ในแถวสภาไทยได้ไหม
ไม่ต้องแล้วเนี่ยเขาสั่งปั๊บเดี๋ยวเขายกมือพร้อมๆกันได้เองไม่ต้องไม่ต้องไปใส่ฟังก์ชันโปรแกรมอะไรหรอก
เหรอ
เออเขาเขามีเขาอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อ
พี่อย่าไปยุ่งกับเขาเลยนะฮะ นี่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 เห็นไหมนี่นี่นี่
อันนั่นนั่นแปลงร่างแปลงร่างหรือนอน
นี่เห็นไหมเห็นไหม คือเขาเรียกว่ามันเป็นแนวความคิดที่
เออ
เกิดจากการร่วมกัน
นั่น นั่น
อ่า
นั่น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 ขยับขยับขยับ
ร่วมกันระหว่างเขาเรียกว่า
everywhere
Boston Dynamics บอสตันนี่อยู่ในอเมริกาไงเมืองบอสตันเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
กับนิวซีแลนด์คือเอาไอ้ไอ้แนวความคิดแนวพัฒนาทางด้าน นะฮะผลิตภัณฑ์หุ่นยนต์เนี่ยเอามาใช้ที่นิวซีแลนด์
ค่ะ อ๋อ
แล้วได้ผลเลยถูกไหมฮะ
ค่ะ
เขาก็มองไปคือจริงๆนิวซีแลนด์นี่ประชากรคนก็น้อยอยู่แล้ว
อ๋อฮะ
คือนิวซีแลนด์ทั้งประเทศเนี่ยมีประชากรหรือคนเนี่ยประมาณแค่สักสี่ล้านคนเองแต่ประชากรแกะประมาณสักแปดสิบล้านแล้วตอนนี้
ฮะ โอ
ประชากรแกะมากกว่าประชากรคน
้ เพราะฉะนั้นต้องใช้อุปกรณ์ช่วย
เอาหุ่นยนต์มาช่วยหน่อยถูกไหมฮะโอ
จ้าจ้าจ้าหุ่นยนต์นี่เขาชื่อคุณอะไรเนี่ยน่ารักมากเลยอู้ตายลูก
้ เออ ก็แล้วแต่คนจะตั้งชื่อนะรู้จักสปอตนะใช้ชื่อสปอต
แปลงแปลงร่าง คุณสปอร์ตคุณสปอร์ตแปลงร่างได้ด้วยนะ
อ่า อืมเห็นไหม
เดี๋ยวตะแคงเดี๋ยวนอนราบเดี๋ยวลุกขึ้นเดินแต่ไม่ทำร้ายคนนะ
เออ ไม่สิไม่ไม่มันก็ไม่นั่นอยู่แล้วเขาเขาถูกทำโปรแกรมมาแล้วใช่ไหมฮะ
เชื่องจัง อ๋อเหรอคะ
คือมันถูกมันก็เรียกว่ามันเป็นโปรแกรมอัตโนมัติ ในขณะที่คนเนี่ยมันยังเบี้ยวนะพูดตรงๆนะ
อืม
ใช่ไหม
สมองกลไม่มีวันเบี้ยว
อ่าสมองคนนี่เราจัดการให้มันปั๊บมันก็ทำไป
แต่สมองคนเนี่ยเบี้ยวนะอืมดูเหอะ
ใช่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 อันนี้ก็เป็นแนวคิดนะเพื่อคือเขามองเขาเขาเขาชี้ให้เห็นว่าดูเนี่ยอันนี้ก็เข้าไปภาคการเกษตรนะ
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
แต่ต้องตั้งโปรแกรมใช่ไหมอาจารย์
ใช่สิต้องตั้งสิ คือโปรแกรมลักษณะที่มันเป็น เอ ไอ แบบนี้
ค่ะ
มันต้องเคยทำแล้วก็ป้อนไอ้พวกสิ่งเหล่านี้เข้าไปในในโปรแกรมนี้จนกระทั่งมันจดจำได้
อ๋อ
จริงๆ เอ ไอ เนี่ยผมเคยพูดในรายการไปแล้วมันมีสามระดับด้วยกัน
คือ
ระดับแรกนี่ก็คือเป็น เอ ไอ General ทั่วๆไป
พื้นพื้น
นะ ก็คือพวกนี้จะต้องถูกฝึกฝึกใส่สมองจนกระทั่งมาจดจำได้
อ่าระดับพื้นฐาน
อ่าอันที่สองอันนี้ก็จะเริ่มเขาเรียกว่ามันต่อยอดได้ละ
complex ขึ้นมาหน่อยละคือมันมันมันเริ่มจะมีความซับซ้อนขึ้นมาและทำได้หลากหลาย
อ่า อ่า อ่าอ่าแต่ว่าตัวนี้ยังไม่ถึงตอนนี้ เอ ไอ ที่ทำได้เป็นแค่อันแรกก่อน
ค่ะ
คือป้อนอย่างไรมันก็ได้อย่างนั้น
ได้อย่างนั้น
มันยังไม่สามารถคิดต่อยอดแต่ต่อไปจะมีความคิดที่จะทำ เอ ไอ ให้ต่อยอด
เหรอ
แบบที่สามนี่มันคิดได้เองอันนี้น่ากลัวสุด
อ๋อ
เขาบอกเป็น เอ ไอ ที่จะเป็นอันตรายต่อมนุษยชาติที่สุด
ควบคุมไม่ได้แล้วสิ
ทีนี้เหมือนที่เราเคยดูหนังอะมันคิดขึ้นมาเองทีนี้มันมาสู้กับมนุษย์
สามารถไหมเนี่ยมันเป็นเนี่ย มันไปเองเลย
เขาบอกเรามนุษย์ก็ต้องระมัดระวังอย่าไปปล่อยตัวที่สามออกมาชุดที่สามออกมา
โอ้ ไม่ได้มันไม่มันมันไม่ปล่อยเรามนุษย์ไม่ได้เป็นคนปล่อยไง
เออ
มันพัฒนาการของมันไปเองแล้ว
อนา อนาคตอาจจะมีก็เรียก anti เอ ไอ หรือ anti เอ ไอ ก็ได้เกิดขึ้นถ้าเกิดมันถูกพัฒนาอย่างนี้ขึ้นมามากๆถูกไหม
ใช่น่ากลัวนะ
ต้องหาทางบล็อกมันบ้างถูกไหมฮะ
ควบคุมไม่ได้เนี่ย
อันนี้พูดไปพี่อย่าไปตกใจขนาดนั้นเลยเอาไปเอาตรงจุดนี้ก่อน
พี่จะช็อกอยู่แล้วเนี่ยเกือบไม่หายใจอยู่แล้วเนี่ย
พี่หายใจไปได้อีกสักระยะหนึ่งก็พอแล้วแหละถ้ามันจะมาอะไรจะเกิดขึ้น
เออทำไมมันก้าวหน้าไปขนาดนั้น
เหรอ
คนบางคนยังตามไม่ทันมันยังคิดอยู่ในกะลาอยู่เลยอะยังไม่เปิดหน้าต่างออกมาสู่โลกภายนอกเลย เอ ไอ มันไปถึงไหนแล้วน่ากลัวจังโลกนี้อือฮึเอานี้
มีอะไรทีวีวาทีเรื่องอะไร
วางเรื่องไวรัลของอาจารย์ไว้ก่อนได้ไหม
เออได้
เป็นเวลาบันเทิงสนุกกับสาระด้วยทีวีวาทีกันหน่อยดีไหม
อ่า
คราวนี้จะมาเรียนวาที จะมาเรียนวาทีแล้วค่อนข้างจะทันสมัยซะด้วยสีนั่นก็คือเราจะพูดถึงเรื่องแรงงานไทย
เออ เออ
สบายในทุนจริงหรือเออเพราะว่ามีการต่อรองค่าแรงเพิ่มขึ้นทุกปีไงมกรากุมภาเนี่ยเตรียมเหอะ
เออ อืมอืม อ๋อนี่แสดงว่าต้องมีพวกตัวแทนนายทุนมาพูดอะทีเนี้ย
นะ อ๋อแน่นอนใครเป็นใครบ้างเดี๋ยวเจอ
เหรอ